แล้วตะกี้โลกกูที่ ขึ้นก่อน ลูกกับกลอนซีกับไอดีตีนูนอย่างนี้
ออกกลอนซีกับง่ายดีที่สุด
เต็มกับกลอนซีกับไอดีตีนูน
แสบกับกลอนซีกับไม่ดีที่สุด
แล้วก็คุณนวลน้องแม่ก้าวฟองนงนูน
ช่วยจังนวลนองก้าวปองดงนุด
ฟีบอยลอดรุดอยู่เหมือนโลกมุดลี
อ๋อ เออ ลูกหนุด
ไอ้ได้ไงแก
วายโย
เจ้าภาพวายย่อตายายุ่มหลุมลิดไง
โลกมุดลีเวลาเขาลีไม่เกลียงเวลช่วยไหม
ไอ้ยา
จบไหมไก
ไอ้จักตอง
เอ้
เย้
บอกกันดิ
บอยลอดสุดๆก็อยู่มาลูกหมดลิด
โลกับ
จุดจุดแล้วม้วนลูกมุดลิด
กับก่อนให้ดีแซมกับไม่ให้ฟิ
ก็ไม่ดีออกกับไม่ให้ปิด
บอยเมื่อนาพีซีมายืนลิดโลกมูล
อ่ะ กูไม่หลับมัน
ใช่ไง
ลิลูกมุด
อาพิซิตเดี๋ยวก็ยุบสภาแล้ว ตอนนี้มาค่ายส้มหน้าตำเนียบเลย
พี่น้อย
อ่าสวัสดีพี่น้อง อ่า อะไรมองหน้าอะไร มองกับแม่เหรอ อ่าเข้าใจไหม
เอ่อท่านครับแล้วเมื่อไหร่ท่านจะแก้ปัญหาเรื่องโควิดครับ
อ๋อโควิดอ่าไม่นานพี่น้องคอยดู จะหมดจากประเทศอะ
อ๋อคือคือคือไม่นานจะหมดประเทศใช่ไหมครับ
ไม่กูตายหมดอะ
แล้วเห็นว่าท่านนโยบาย
เอาวันที่บ้าพี่น้องอย่าลืมกันนะ
ทำไมครับ
รวบรวมกันปีกัน
อะไร
เรื่องมัน โอ้ยจะมันลายโควิด
ว่า
ประเทศอื่นก็มีประเทศมาแล้วอย่างประเทศไทยเนี่ย
เออ
ที่ก็ยังไม่ผิดอ่ะ
เออ ทำไมไม่ปิดอ่ะ
เล่นเองไรเดี๋ยวมึง
ทำไมไม่ปิดอ่ะ
ที่ไม่ผิดอ่ะเพราะว่ากลัวคนไม่มีแดกแจกเรื่องกัน
แล้วตอนนี้ที่ประชาชนไม่กล้าออกไปไหนเพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเขาไม่มีแดกแจกเลือดอ่ะ
เห็นท่านว่าเศรษฐกิจดีนี่
ดีแล้ว ตอนนี้เศรษฐกิจโอเค
โอเค
อ่า
โอเคยังไงเมื่อข้าวของก็แพงยางก็ราคาถูก
โอ โอเคไม่ว่าอะไร
โอเคตกลง
การอ่ะตกลงไง ตกลงแล้วตกไหม เศรษฐกิจเยี่ยมตกไหม
อ๋อเศรษฐกิจโอเคคือตกลง
อ่า
ตกลงเรื่อยๆ
อ่า
อ๋อ
ตอนนี้กำลังจะตกลงอยู่
ตกลงโอเค
เออ มึนหมดแล้วคืนนี้มึนหมดแล้วกู อาที่มึนไม่ใช่รอยอะไรเพราะว่าเขาคือนานหมดอ่ะ
เอาแล้วทำไมคืนงานอะครับ
ไอ้โควิดเสียเนี่ย คนไม่ใช่ตายกับโควิด
ตากับอะไรอ่ะ
อดตาย
ด้วยบาวี่กาฟีดอยู่ไม่กี่วัน
อ๋อ
ไม่ต้องอ้วกกูเกลือน
ร้านไหนนะ
แล้วบาวี่
สาขาไหนอ่ะ
จะกล้าเลือกจะอยู่แจกโลก
เออเออไอ้วัว
อ๋อตาอ้วนดีว่าควายจะลาดว่าจะกิน
มึงโลภหรือมึงอ่ะ
มันเจ้าว่าก็ว่าตั้งหูเป็นควายมิ้นเนี่ย
โอ้เป็นควาย
เออ
ใครจะได้เป็นควายอ่ะ
ก็มันบูเลย ไม่รู้ว่าด็อกเตอร์เอาตากูกัน
ด็อกด็อกเตอร์ เออ
ตอนนั้นเนี่ยจับใจโบอยู่
ก็ตูด
ไม่ใจอยู่
เออ เออ ไอ้
อ่ะหยอกวักเลยเถอะหยอกวักเลย
โช
เออ เออ
โชเถอะ นางลง
เออ
ใคร
ใช่
รู้จักไหม
อืม
ไอ้จำควาน เพื่อนอะไรรู้ไหม
ตั้งใจมาได้เป็นเพื่อน
มึงเอา นี่ทำ
นึกว่าก็กี้ว่า
ทำอะไรไม่หมดอ่ะ
ปวดเนี่ย
ทำอะไรไหม อ่ะฮะ ตีอะไรล่ะตีอะไรล่ะ
จีบโรคหรืออะไร
อ่ะ เกิดเกิน ไม่ต้องเชื่อเลยก็เชื่อเลยอีบาเออ
เป็นองค์ทรงเครื่องจุ่มนางนกแก้ว ฮะ จะรักกูเนี่ย ซาบูนกแก้ว
จริงๆนี่คืนนี้กูย้ายเพื่อนมาจำจีนก็ต้านเลยจริงๆเออแต่ว่าบทอยู่ก่อนที่เรา
ว่าก็จี้ว่า
ฮะ
ว่าก็จี้ มึงแกเก็บมากู
ว่าก่อนที่นะ
ตอนนี้บอกว่าก่อนที่นะ มึงมากันไหม
ว่ากัน
ไหนนะ
เออ
มึงมึงยืนตรงไหน ยืนตรงไหน
ยืนเนี่ย
เออยืนข้างกูอะ
มึงยืน เล่นอยากที่ดูรามวน
เออใจม้วนเออเออม้วนกัน
ตบไปลาวนะ ยุดโลโคไม่ต้องตี ใช่ไหม เล่ด้วยอาจารย์อยู่ มันพลื้อ
เออ
ราต้นเล็ก ใช่เป็นพลื้ออาจารย์กูกูด่าเลยแต่ร่วน
ปีนี้แต่ก็ไม่ดีกับอยู่กูอยู่ในต่อยเลย ก็ไปรู้ว่าลานกันจริงมางานไหนนู่น
ก็ดีว่าหลูบัวย่อยเลย ใช่ ตั้มเลือกเลยกูตบ
เออนู่นซิดหัวม้วนมึงซิดใครอ่ะ
เราอ้วน
ซึ่งได้ได้มามั้ง
อาจารย์มึงไม่อยากไม่อยากบูดจึง
เออ ใช่อ่ะ
เฮ้ย
อาจารย์กูเนี่ยไม่อยากเยอะ
เฮ้ย
ใช่อาจารย์มึงเหมือนเหรอ
ตายเร็ว
เอาว่าก่อนเด้
เออ
ลูกกับกรอนซี่กับไอ้ดีสีสุ
เอาลาวพวกโก้ไม่มีมั้งเออ
มากินก่อนเนี่ยแหละ
ก็คนนวลน้องแม่ข้าวพองน้องนุช
อ่อนวันน้องข้าวพองนงนุช
แซมโลดสุดๆก็อยู่มันลูกหมดลิ้น
ลูกหมดลิ้น
กับก่อนไอ้ดีจะกับไม่ไอ้พี่
ออกกับง่ายดีออกกับไม่ให้ผิด
แซมเหมือนอาปีซิดมายืนลิดโลกมุด
ออกงานปีทิศมายืนลิดลูกมุด
ว่าไฟตาโทนว่าอย่าให้ที่สุด
ว่าไปตาโทนว่าอย่าให้ที่สุด
อยู่เหมือนตาลประยุทธ์
ว่ายืนลินลกมุดเรา
ประยุทธ์ยุดประยุทธ์ยุดโลกมิด
อย่าลงมุด
ว่า
ปฏิว่านะ
ใช่
ยึดก่อน
ล่ะ
สัญญากัน
ว่า
ว่าคนที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หกคน
ว่าคุณ
นับปลา
คุณนับหมดเลยกันเลย นะ
อืม
ตั้งใจจี้กัน
จันจีวะ
ตาเกว่าคนที่ลุงฉลาอาฉลาอีฉลาเอ้ย
เออ
กินน้ำกันว่า
โอ้จะเคยลงจะละอาจะละอีจะละไอกินน้ำกัน
เฮ้ย
โอ้ปนั้นเลย
กูที่ตัวเราอ้วนกูมาเฟกเคยไหม
น้องน้องอ่ากิ้ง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 อ่ะน้ำอีกน้องน้ำ
เออกูฝ่ายจัดโรด
เทม เทม
จิตดีมันต้องปากรู้
ทิ้งน้องเยอะ
นี่ที่นอง
เออ
แหลกที่ฟรีแหลกที่ฟรี
เดี๋ยวเดี๋ยวจิตน้องจิตน้อง
เฮ้ย
จิตน้องได้ได้ป่ะมังอ่ะ ฮะ เปล่งจับเปล่งต้นนกได้มา
เอ้ย
มึงนะ
ไม่ได้เลยเดียว
อันกิ้งผีเล่นจริงเหรอพี่
ฮะ
เล่นจริงเหรอ
เอาละจริง เออ
มาเล่นแต่อีหนูมา
เอ็มมาเนี่ยกู
เอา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 มาตรงกลางเลยน้องเอามาตรงกลางเลยเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลยเออ เอา ลงห้ามอย่าลงใครลงสระอีสระอาสระไอ
เออกินน้ำ
กินน้ำ
อาอีไอ
เออ
อาอีไอ
ยืนกลางวงตรงฟ้าเกมจากกับกลอนซี
กิน
กิน
กิน กิน
ปีกิ้ง ปีกิ้งเตินเตินตาปอนเลยตาปอนเลย
เนี่ยหยุด
เออกินกินกิน
รับอยู่อาจารย์
กิน
ไอ้เหี้ย
คืนนี้เบามาร้องกล่าวเหตุผล
เบามาลองกล่าวเหตุผล
แล้วคืนนี้เบามาร้องกล่าวเหตุผล
โอ้ เบา มาลองกล่าวเหตุผล
คืนนี้มาซับโดนพี่ลวงเออเหตุผลก็มาโชว์
โอ้จับโดนโอ้เหตุผลแล้วก็มาโชว์
มาเลโดรา กะคืนนี้ยาโบ
มาเลโดราคืนนี้ยาโบ
เรามาฟังมุตโต มาโชว์กลอนกล่าว
ว่าพุทโธ น้ามาโชว์กลอนกล่าว
เราว่ากันให้ช่วยจุ่มแล้วพี่แสมเออไปทั้งนุ่มทั้งสาว
ช่วยจุ่มไปทางนุ่มทั้งสาว
แล้วทั้งนุ่มทั้งเบาเรามาก้าวตอบแทน
ทั้งเบา เรามากาตอบแทน
หลายคนยังเป็นบ่วงทานก็ยังห่วงแอ
ออกเป็นบ่วงเดินตัวเธอห่วงแอ
แล้วก็ว่าคุณเควนเควนมานั่งเจ๊กเจ๊ก
เวนเวนอาทิมานั่งเจ๊กเจ๊ก
ไอ้แจงมันหวานลกน้องบ่าวเออคืนนี้ไม่ซอกแซก
โอว่าตายลกรถแซมมันไม่ซอกแซก
เล็บเปียยังเด็กไม่เป๊กกะนุก
อย่างเด็ก ไม่เป๊กกะนุก
ไม่โหลดเล่นต่อใด ล้วนค่อยคูคาลูก
กูไม่หลับกูไม่หลับเหมือนกับไม่ลุก
ว่า อะ
แล้วให้พี่น้องคลายทุกข์ให้พอคลึงเครง
คลายทุกข์กันนั่งให้พอคืนเครง
พอตอนนี้ไอ้กระจับเบาไอ้กระเชง
โอ้ให้กระจับกระจับกระเชง
แล้วตอนเดียวร้องเพลงให้แม่ชมกันสักเดียว
ร้องเพลง แม่ชมสักเดียว
ไอ้นุ่มเบาเท้าแก่แลตาแม่ คืนนี้ได้แลเลี้ยว
นุ่มเบาเท้าแก่คืนนี้ได้แลเลี้ยว
แม่เล่สักเดียวตรงทุกท่านนั้นค่ะ
กิน กินกิน
แม่จะด้วนไม่มาดี น่าว่ารับ
มึงตั้งคนกติกาเองนะ ต้องให้กิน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 
อ๋อไม่ได้กินเปรี้ยวไม่
ไม่ไม่ไม่เออ กิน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 ให้หมดนะให้หมดนะหมดแก้วนะ หมดแก้วนะ เออ
มากล่าวต้อยเราจะปล่อยคืนนี้เด็ด
กล่าวต้อยเราจะปล่อยให้เด็ด
คืนนี้ประจันหน้าทางมันทางเพชร
ประจันประจันอย่าง
ออกโชตีแดดในตอนนี้แม่เออก้าวแผ่นว่ากันในความ
แล้วเรามาว่าซับโดนแลตาเบาเฮอละไว้มีมนต์คลัง
ว่าซับดนไว้มีมนต์คลัง
ก็กุฏิมานังมานังเออเตียวกีกูกะกี
เอพี่ล่วงหน้าจัวมีหัวเทคนิค
มีหัวเทคนิคหัวนางกุกะกีกะดามาพุทธดามาพุทธ
กินกะจะปะเพื่อจะปะพื้น
คืนนี้ออกมาว่ากันไม่ยาวยืด
ออกมาเราว่าไม่ยาวยืด
ว่าตะเกา
ว่าอะไรมึง
กูปากกาโฟเดียว ฟืดฟืดฟืด ฟืดเออฟืดฟืดฟืดพี่น้องเออกักกักกิกูคี
อ่า
อะไรอีก จะอะไรอีก
คนก็ตุ้นนุ้ย
ไอ้มด อย่าอย่าออกอย่าออกจากปากเว้งนะ
เอ้ยจับมือไปด้านห้องกู
เทมเทมเทม
กา
ปันนี้ว่าเจอจัดจารวนมาโกนวะ
เออ
ไม่ถึงงานเหลวนี่
ไม่เกี่ยวจริง
มามานั่งมานั่ง
เออ
นั่งนั่งนั่ง
กูตายจบเยอะเลย
นั่ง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 กลุ่มป้ากลุ่มป้ากันกลุ่มป้ากันกลุ่มป้าอาจจะรู้ไหมมาเพราะแล้วมึงแพ้เพื่อนตาย กูไม่หลักเลยกับแพ้เพื่อนเพราะ เว้นดูดูเห็นดูอาจารย์ดูกลุ่มป้ากลุ่มป้าเออกลุ่มกลุ่ม เออ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าที่เกี่ยวกับกลุ่มหนังไหม
ก็มึงต้องปีเสใช่ไหมเออ
เนี่ยพอแล้วมันจะ
เอ
ไม่
เออปล่อยกูไปเอาเอาเจือจะรวนมาแม่มึงแพ้เพื่อนตายโอ้
เออ
ปานมมือปานมมือเออจับจิตจับใจนะเออเอาไม่ถือไว้กลางเลย รัวจานมาในหลุดทึกอ่าเอารับตา เรียบร้อยนะเอาลูกโคไม่ต้องการไล่ดีจ่าลงมาเด้อนะวันนี้วันนี้เจนมาเฮ้ยเอาเฮ้ย เจิดเจิด อย่าไปแกล้งแกล้งเออ ดูลูกนี่เออแปะไปตายเหรอเอา
มา
เชิญหลวงว่าเชิญเชิญ
มาเต็มมาเต็ม
อาเจ้าลุงเจ้าเด้อเอ็นหกนิด อ่ะพิษองค์นายวะอ่ะ ฮ่า นั่นก็คือ หลวงได้วันใครยัง
มาดูเลยเว้ย
อ่ะเจ๊ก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 ยกว่าเจ๊กเจ๊กเจ๊ก
เอ๊ะเออ เจียนลิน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  เจียนลินกรีดกัน เจียนลินกรีดกัน เจียนลินกรีดกัน
ไอ้หลวงนายไม่จ่ายจ้ะ
พี่เออตกไหมพี่ใครจะเพียง
อ่ะไม่จ่ายเลย
อ่ะ เฮ้ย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 ปันนี้นะเอาไม่ตัดตีน
เทม
เหล็กพิษพิษเดี๋ยวต้นหน้าตรงอาตาพิษ
เรียกอาจารย์อ้วนไม่ใช่ว่าทีม
เรียกการเรียกกูตุ้มไปยั่ว
เด้เด้เด้
อยู่นู่อยู่นู่อยู่นู่
เป็ดเพื่อนที่ท้ายเลยนะไงดี
เอาตอนนี้ใครมาสักทีแล้วพี่
ตั้งใจว่างๆดิ
ไม่ข้าวอีกตอนเดียวเดี๋ยวเกี่ยวข้าว
นั่น ฮะ
ข้าวตอนเดียว
ข้าวตอนเดียว
น่าเก็บตอนลา
ถึงที่นี่อ่ะ
ลูกออก
ต้นต้นไปนี่ไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจพี่ใจใจ
มีหันหน้ากาวหลังครูอันไปหน้าว่าทำไม
เออเออเออ
เออ อืมรู้เต่ารู้ว่าแกไม่ถึงเวลาที่นะเอา
อืม
พร้อมจิตพร้อมใจนะ
สอบไหมเนี่ย
เออ นี่ทิศจะล้วนนะ
เออ
อืม
เออพร้อมนะ
อืม
มาจับสายจับกว้าจับเอ็นดูลูกทิศจะเด้อนะ
เออ
นะลูกทิศเปรียบเพื่อนกับบอสก็แม่ลงอาอีอ๋อย
อืม
นะ
บอกบอกให้รู้กัน
นะนะลูกนะเออเอาเอา
ไม่รู้ไฟบ้าไม่ไม่อ่ะ
ไม่ไม่ถูกนะ นะเอา นะจับสายหมูจับกว้านะ เอา เฮ้ย
แล้วตกลงไม่มาเหรอ
ไม่
จริงเหรอ อ๋อ
มันรูปๆหล่อๆ มันกั้นใจนี่ตรงไม่เต็มมัน
เออ
เต้าเต้าไอเต็มต้องพัดตรง
พระจงเหรอ
พัดตรงอื่นพัดพัดดูราต้องอุ้ม
อ๋อเหรอ
ต้องช่วยกันอุ้มหลายๆคนเดี๋ยวลงเต็ม
อ๋อได้ได้กันนั่ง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 
นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบตรงเงินไป
ไม่อย่าปลีดแล้ว
ใช่ ใช่
วนไปไหนมึงอ่ะ เฮ้ย ว้าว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  นี่มันจับอยู่นี่มึงตั้งใจจนอยู่แกกอู้ หาด้วยว้าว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 
เออเหยียบตรงแต่พี่เหยียบตรง
ไอ้เหี้ยว้าวว้าวว้าว นี่คุยอะไรอยู่ไหนดีดิไอ้ด้วยเจอแล้วก็เจอ
นั่นเลยพี่
ทีนี้นาอ้วนแล้ว
มันมันหวนจริงเนี่ย
หน้าผมอ้วนแล้ว เออสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
จำ จำจำ
อะไรนะ
จำจำ เอออันนี้
อ๋อจำเริญเหรออ๋อ
อันนี้
เออ ตายว่านรกกินวัวไหมว่าพวกกู ตูดผมว่าเนอะ เออ เออ
มึงเจ๋งไรหรอก เออลูก อะ อะลูกอะลูก
ลกลกเฮ้ย
ลูกไม่จ่าย อะลูกจัดลูก
เออ
ไม่ได้ใครที่เฟซเลยลงมา มึงอาจารย์ปดีลงมา เออปดีอะอะอารวาภาคภูมิ
ปลาพุ่มท่านปลาพุ่ม
ไม่จ่ายลูกไม่จ่าย
พุ่มไร
อะไรภูมิ
พุ่มบ้าน
ไม่จ่าย อะไรพวกภูมิ
เรือน
เรื่องนี้แม่ไม่ลูก ไม่จ่าย
พุ่มไร
ภูมิจีอยู่ตาทรายนี่ลูก
อ๋อวัวนม
เออ ไม่จ่ายว่าลูกอะไรวะภูมิอะไรวะพวกภูมินี่นี่นี่
ไอ้ใจ
เออ
ภูมิใจเออ
อะไรที่มา อะไรวะรุ่ง อะไรวะรุ่ง
โรงเรียน
ไม่จ่ายลูกเรียน ไม่จ่ายไม่จ่ายแม่เมื่อลูก อะไรวะรุ่งนี่อะไรวะรุ่ง
โรงแรม
ไม่จ่ายโรงแรมอะไรวะจริงอะไรวะจริง เออ อะไรวะรุ่ง
ไอ้เลย
อะไรอะไรวะ ไม่จ่าย อะไรวะปั๊บอะไรวะปั๊บจริง ก็จำตุ้งแช่ตุ้งแช่ อืม
ไอ้เลยโรงอะไรอ่ะ
อะไรวะรุ่ง อะไรวะ จ่ายลูก อะไรลูก
ครู
เออ
ให้ใครตายเราอย่างแอบอังเลยอ่ะ
อ่าไม่จะจับลื้ออะไรวะลูกเออ
ฮะ
อ๋อลูกไก่ในเรื่องจัด
เออลูกไก่เลย ฝห่วงห่วงห่วง
ไอ้เลยอ่ะ
ห่วงอะไรวะนะ
อะ ไอ้เลย
เกินไม่จ่าย อะไรวะนักอาจจะพี่พี่อะลูก
อ้วน
ไม่จ่ายลูกพี่พี่เติมเติม
ยัย
เอาจ่าย
ไอ้เลย
ไม่คลื่นเลยหรอก
ไอ้เลยเหรอ
อะไรวะนัก
นักใจ
นักใจไม่จ่าย
ไอ้นักไอ้เลยเหรอ
อืม ไม่จ่าย อะไรวะนักนี่ นักหน้าเลื่อนลง
นักไรเหรอ
อะไรวะนักหน้านี่หรอ
อ๋อนักหน้าแม่
ไม่ต่อยอย่างนี้แย่
แล้วก็ไม่รู้อย่างแบบกับนักหน้า เออถ้ารู้ก็โทษหน้าหลายบ้า
หวา
ตัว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 
เออ ไอ้เจ้าเรียกแกนางว่าพอ เออสมัยนี้ไม่อะไรจีนางในดอกอะไรบัว ตั้งจีจีนางในดอกบัวจะไม่คนยิ้มหรอกเออ ไอ้ภูมิใจวันนี้
แม่ร้อยแม่ร้อย
อเมริกานี่หรอก
กาลี
เอออันนี้หรอก เดี๋ยวกูเล่นอะไรไม่ถูกกันเลย อะไรวะได้เดี๋ยวมึงน่าหลกเบ้านะ
เออ
เออ ไม่อะไรจะเรียกรางตุ้งมันอะไรไปใกล้ต้องจีนลาวกันเนี่ย
เออเป็นกับเป็นต้นคน
เจิงเจิงจองจำ จะงำบ้าง เจอ
อันเลยอ๋อส่งจริงๆนั่น
เออเอาละเอาละเอาละ
อันก็จริงเหรอเพื่อน
เอาละ
จำนี่ว่าดอก ดอกนี่ว่าฟ้า อ่ะตรงนี้ว่าแจ้ง
โอ้มัดไปแล้วมัดไปแล้ว
พอดีพอไร นะพี่บอยเออก็พอได้แล้วนะครับ
ตอนนะพอนี้พอได้พอได้แล้วนะครับ
ก็คนพี่น้องช่วงนี้ร้องครับ
พอ